สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ เซลล์จะพาลูกค้ามาชมรถนะคะ ที่บอกเลยว่าใครไม่ดูถือว่าพลาดมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น Kubota แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ Kubota แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้เข้าใหม่นะคะของร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ เข้าใหม่นะคะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ฟังไม่ผิดเลยนะคะ ใช้งานเพียงแค่ ห้าร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถปี หกห้า ใช้งาน ห้าร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะใบดันนะคะยังเหลือเยอะๆเลยนะคะ สีก็ยังไม่หลุดหมดเลยนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมนะคะ เดิมทุกจุดยางเดิมมาจากโรงงานเลยค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ดาวเพียงแค่ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ดาวอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ เป็นตัวรถใบดันหน้าและผานหลังนะคะ ตัวรถใบดันหน้าและผานหลังนะคะ ตัวผานลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะคะ จะเอาเป็นผานพรวนหรือผานบุกเบิกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าจะเอาเป็นผานพรวนหรือผานบุกเบิกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นี่ ข้างหลังนะคะ ยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ สีเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ดูไว้ได้เลยนะคะลำดับที่ แปดสิบเก้า นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ลำดับที่ แปดสิบเก้า นะคะ นี่ รถจดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ใช้งาน ห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ รถจดทะเบียนใช้งานปี หกห้า นะคะ ใช้งาน ห้าร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็แวะเข้ามาเลือกดูได้เลยนะคะ ที่แทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ แทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ติดต่อเซลล์อได้เลยนะคะ ติดต่อเซลล์อได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ แทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ แทรกเตอร์ฟาร์มตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี หกห้า นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ใช้งานมา ห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวดูกันเลย นี่ ห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบหก ชั่วโมงนะคะ คันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ ห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ นี่เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมนะคะ เดิมทุกจุดเลย นี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ มีให้เลือกอีกหลายคันหลายรายการเลยนะคะ L สี่ เจ็ด ศูนย์ อ่า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP จดทะเบียนใช้งานปี 65 นะคะ ห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ สนใจนะคะเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะ ดาวเพียงแค่ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ อุปกรณ์ตัวรถใบด้านหน้าและผานหลังนะคะ ตัวรถใบด้านหน้าและผานหลังนะคะแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ลูกค้านะคะท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มเลยนะคะ